สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่เกมโบนันซ่านั่นเองนะคะ วันนี้เรามาทุนค่อนข้างที่จะเป็นหลักพันนิดนึงนะคะ ก็อยากจะบอกว่าวันนี้เราจะเล่นแค่ 18 บาทต่อรอบนะคะ แต่ตั้งใจว่าจะ ซื้อ future นะคะ คืออยากจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าเราซื้อ future เนี่ย มันจะได้เยอะจริงหรือเปล่า เพราะว่าเกมนี้นี่มันค่อนข้างที่จะ จ่ายดีมาก จ่ายหนักเลยทีเดียวอะ เริ่มกันเลยนะคะ ด้านข้างนะคะซ้ายมือนะคะจะเป็น ถ้าสมมติว่าเราได้เพชรกี่เม็ดเนี่ยมันก็จะมีคูณให้คูณ2นี่ก็คือสังเกตดูง่ายๆนะคูณ2คือเป็นตัวคูณที่ รอบแรกอะซื้อ future รอบแรกมันจะเริ่มจากคูณ2ให้เลยนะคะ โอ้เพื่อนๆคือทุกอย่างอะมันดูแบบ รางวัลไหลมาเต็มเลยนะไอ้ตรงวงล้อด้าน ขวามือนะคะถ้ามันเต็มเมื่อไหร่นี่คือมันจะขึ้นเลเวลให้เรานะคะ แล้วตัวคูณก็ขึ้นไปด้วยเห็นไหมคูณ4มาแล้วจ้า คูณ4มาแล้วนะคะแบบนี้เรามีสิทธิ์ได้แจ็คพอตหรือว่าได้รางวัลอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว มาดูกันต่อนะคะเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ดีมากๆนะเพราะว่ารอบ free spin ไม่มีหมดนะคะนอกจากว่าไอ ตัววงล้อที่เป็นไฟอ่ะ คือแบบว่าพลังมันไม่เต็มอ่ะแค่นั้นเองนอกนั้นก็คือไปได้ต่อเรื่อยๆเลยนะคะ อ่ะมาดูกันต่อจ้านี่เลยค่ะ โอ้โหสังเกตที่เพชรดีๆโอ้โหดอกนี้สวยสังเกตที่เพชรดีๆนะคะ เอ้าคูณ6มา คูณ6มาสุดยอดไอ้เพชรนี่นะมันคือแบบว่ามันจะจำนวนที่บวกกันมาแล้วอะ สูงสุดนะกี่เม็ดกี่เม็ดนะคะแล้วก็เอาไปคูณรอบ ตัวคูณที่เราได้มานะ โอ้โห อุ้ยได้108สวยๆ โอ้โหนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมนี่คือคูณ6นะคะสีฟ้านะคะ9เม็ดนะคะคูณ6สีชมพูก็คูณ6สีเขียวก็คูณ6เหมือนกันนะคะ สวยงามมากนี่คือเกมโบนันซ่าอุ้ยมาแล้วจ้า เดี๋ยวมาดูยอดรวมกันว่า เราหมุนไปได้เท่าไหร่นะ เกมนี้เป็นเกมที่ไม่ใหม่แล้วก็ไม่เก่านะคะแต่ว่าคนเล่นเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะวันนี้เลยอยากจะเอามาให้ดูเพราะว่าไปซุ่มเล่นมานานแล้วนะคะเดี๋ยวจะต่ออีกสักหนึ่งรอบนะคะซื้อ free spin ไปเลยนะคะตอนนี้นะเราก็ได้มาเท่าเดิมนะคะเดี๋ยวจะไปดูอีกหนึ่งรอบว่าซื้อ free spin รอบนี้เราจะได้เพิ่มมาเท่าไหร่นะคะไปดูต่อเลย เริ่มจากเลเวลที่2แล้วก็คูณ2ไป ขอสวยๆ อ่ะ จัดไปสวยๆค่ะดอกนี้ คือเราต้องลุ้นให้เราได้เยอะๆนะแล้วก็ พลังมันจะได้เต็มไวนะคะเราจะได้เพิ่มเลเวลไว โอ้โห1,800โอ้โห1,800สีฟ้าสวยค่ะ บวกมาสวยค่ะรอบนี้ค่ะรอบนี้นี่คือไม่ฟาวแน่นอน ยังไงก็ต้องได้แล้วอ่ะ ยังไงก็ต้องเข้าแล้วนะ ไปต่อนะคะโอ้โหมีแต่รอบหนักๆพลังเต็มแล้วค่ะได้คูณ4มา อุ้ยได้คูณ4มาสวยๆเลย มันจะขับเคลื่อนด้วยพลังด้านขวามือนะอู้หูดอกนี้สวยงาม มันจะขับเคลื่อนด้วยพลังด้านซ้ายขวามือนะคะคือรอบฟรีไม่มีวันหมดแหมยิงมาสวยมาก เพชรเม็ดเพชรเนี่ยถ้ายิ่งเม็ดโตเนี่ยรางวัลก็จะยิ่งเยอะนะคะนี่โอ้โห1,080 บาทตายแล้วแม่เจ้า รอบนี้ถึงไหมเดี๋ยวมาดูกัน เพื่อนๆทุกคนท่าน หมดรอบนี้นะก็คือว่า เตรียมตัวถอนได้เลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันยอดรอบนี้นะคะ 3,755 บาทโอ้โห 3,700 กว่าบาทนะคะที่เกมโบนันซ่าใครสนใจเล่นเกม แตกง่ายจ่ายดีแบบนี้นะคะก็ลิงก์ด้านล่างมีไว้ให้แล้วนะคะเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวขอไปก่อนนะคะได้เวลาแล้วบ๊ายบาย